ฤดูการออก ผลหรือว่าออกช่อนะครับ ของสะแลนี่จะออกประมาณเดือน พฤศจิกาธันวามกราสั้นๆแค่3 เดือนนะครับ ไม่ใช่ออกทั้งปีนะนี่หากินยากนะครับไม่ใช่ว่า จะกินมีกินทุก เดือนหรือทุกวันไม่ได้นะครับมันเป็นเฉพาะหน้านะครับตรงนี้ เมนูที่2ก็ขอแนะนำ ยำกบนะครับ ยำกบ สีสันนี่อาจจะจี๊ดจ๊าดนิดหน่อยนะเพราะว่า เป็นอาหารที่ต้องรสจัดนิดนึงนะครับ ถ้าไม่จัดก็ถือว่ามัน ไม่ได้รสชาติ ไม่อร่อย เหมาะสำหรับคนที่คนกินเผ็ดหน่อยนะครับ กบนี่ก็ เอามาจากบ้านนะฮะมาจากเหนือนะ เป็นกบนาเขาเรียกกบจำศีล กบพวกนี้นี่จะ จำศีลอยู่ประมาณ3 เดือนฮะ รสชาติจะเนื้อจะอร่อยหวาน ไม่ใช่กบเลี้ยงฮะกบนี้ไม่ใช่กบเลี้ยง เป็นกบที่จับได้จาก ไอ้ท้องนาโดยตรงนะฮะ มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นชาวบ้านเรียกภูมิปัญญานะ ถ้าคนไม่เคยใช้ลูกชาวนานี่ไม่รู้หรอกว่า กบตัวนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะฮะมัน คือเหมือนว่าอยู่ ในดินนะมันขุดรูไป นะฮะ ขุดรู แล้วก็ ข้างบนจะเป็นดินแตกนิดๆต้องฝีมือนะฮะพวกนี้ถ้าไม่ใช่ลูกชาวนาจริงเนี่ย ไม่รู้ครับว่าเป็นกบจำศีล รสชาติอร่อยไหมครับ แล้วก็เมนูที่3ขอแนะนำนะฮะ บอนนะใบบอนหรือหลามบอน หรือเขาเรียกว่า แกงขี้ควายนะฮะ ภาษาเหนือแกงขี้ควาย รสดูหน้าตาไม่น่ากินนะฮะของแต่รสชาติอร่อยมาก ใช้วิธีแบบ ดั้งเดิม ดึกดำบรรพ์นะครับ เอาไป ปรุงเครื่องเสร็จทุกอย่างเอาไปใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วไปเผา เหมือนเผาข้าวหลามเขาเรียกว่าหลามคำว่าหลามนี่ก็เหมือนว่า พอให้มันสุก ใช้บอกไม้ไผ่นะ ยัดบอกไม้ไผ่ใหญ่ๆแล้วก็เผา ภาษาเหนือเขาเรียกหลาม รสชาติมันจะหอมหอมไม้ไผ่กลิ่นไม้เยื่อไม้ไผ่ฮะ เมนูนี้ก็หายากครับ ถ้าไม่ใช่คน พื้นบ้านจริงๆหรือพื้นเพจริงๆเนี่ย ร้านอาหารไม่มีขายนะครับทั่วไปไม่มีขายเมนูเนี่ย คุณไปถามได้เลยว่าหลามบอลร้านไหนมีขายบ้างให้มาถีบหน้าผมได้เลยเนี่ยไม่มีขายนะเมนูนี้ครับหายากต้องเป็นพื้นเพจริงถึงจะได้กินนะอาหารเหล่านี้ เดี๋ยวนี้ชักจะสูญพันธุ์ไปเรื่อยฮะเพราะว่าไม่มีใครที่จะคอยสืบทอดเจตนาของ บรรพบุรุษ มาหนีแต่เมืองอยู่เมืองกรุง หลงแสงสี กินแต่พวกไก่ KFC ลืมของบ้านๆของเราหมด ผมก็เลยมีโอกาสขอแนะนำเมนู3อย่างนี้ วันหลังถ้ามีโอกาสจะเอาเมนูพื้นบ้านมาคอยแนะนำต่อไปฮะ จากรายการครัวคอนโดครับ สวัสดีครับผม นี่